เป็นร้านยำเจ้าดังบางแสนที่ทำถึงทำเกินสุดๆร้านนี้นะคะ
ร้าน
ใครที่มาแถวหาดวอนบอกเลยว่าต้องมีแวะยำตำอาหารทะเลพื้นบ้านที่มีมากกว่า
ยำ
สองร้อย เมนูบอกเลยว่าราคาอาหารดีงามตรงปกไม่จกตาแน่นอนร้านเด็ดในย่านหาดวอนเลยมาจ้า
บอก เป็น มา
วันนี้เอ็มไปกับจอยจะพาไปที่ร้านยำวอนแซบเจ๊ดาวซีฟู้ดหาดวอนนภาบางแสนร้านนี้นะคะเขาจะมีที่จอดรถให้ลูกค้าแบบสะดวกสบายรถซาเล้งรับส่งคือเลิศสุดที่จอยมาจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ
ที่ร้าน มีรถ วัน
คือคนเยอะมากรับรองได้เลยว่าอาหารเขาออกไวจริงแล้วก็ต้องสั่งยำรวมวอนแซบมีทั้งแซลมอนไข่ปลาเรียวเซียวหอยนางรมแครงกุ้งปูหมูยอปูอัดบอกเลยว่าจอยโคตรอึ้งกับราคาเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่ๆ
แต่ มา มี หอย ขอบ เขา
แล้วมีวัตถุดิบโคตรเยอะจานนี้แค่
จาน
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองขายได้กำไรบ้างไหมเนี่ยข้าวยำปูเนื้อไข่มาแบบจัดเต็มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกหน่อยบอกเลยว่าอร่อยเต็มคำมากแก้ผ้าแกะมาแบบเอาใจคนรักปูใจจอยสุดๆเพราะจอยแกะเนื้อปูไม่เป็นเลยแกะหัวไข่บอกเลยว่าจานนี้จอย
ข้าว ราด ปู ถูก ข้าวกุ้ง
love มากไข่มันกุ้งกินกับข้าวสวยร้อนๆโคตรฟินกุ้งแน่นๆแดงๆกินแล้วเต็มคำสุดๆความอึ้งในกั้งไข่ดองน้ำปลาเนื้อทั้งไข่นี่เสิร์ฟมาแบบเน้นๆกั้งหวานฉ่ำดองมาแบบกำลังดี
ไข่ เนื้อ มี ทั้ง เนื้อ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อย่าง
แซ่บเลยคั่วปูยอดมะพร้าวอ่อนเนื้อปูมาแบบเน้นๆแกงมีความหอมมันรสชาติกลมกล่อมผัดน้ำดำรสชาติหวานนำหวานโดดมีความเค็มนัวของน้ำปลาหมึกรสมาอย่างดีความคาวไม่มีเลยความสดชื่นด้วยน้ำลำไยชื่นใจเนื้อลำไยเด้งกรอบน้ำลำไยดื่มแล้วสดชื่นมากค่ะใครที่อยากตามจะมากินยำวอนแซบเจ๊ดาวซีฟู้ดเปิด
แกง เขาเสิร์ฟ น้ำ หมึก ไม่ได้หวาน ปรุงรส เพิ่ม เนื้อ น้ำ มา ร้าน
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มเลยว่าร้านนี้อร่อยเด็ดจอยยกนิ้วให้เลยจ้าบ๊ายบาย
บอก